วันนี้อยู่ในเกม Apex Racer นะครับผมผมจะมาแต่งเจ้า Toyota Supra คันนี้นะครับผมก็เสียงจะดูแปลกๆนะครับเพราะเพิ่งตื่นนะ ก็เรามาดูสเปคคร่าวๆกันหน่อยดีกว่านะครับ คือน้ำหนักเนี่ยโดน ลดลงนะครับ ส่วน soft เนี่ยก็โดนลดลงนะครับ grip เพิ่มนะครับแรงมาเพิ่มนะครับ เหมือนจะโดน buff มานะครับผมราคาก็สี่แสนครับ จากล้านกว่าล้านเจ็ดนะ ก็โดน buff มานะครับผมทำให้รถนี่แรงขึ้นนะครับ แบบ เวลาแต่งมันจะแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เรามาฟังเสียงเดิมๆของรถกันหน่อยดีกว่า มาครับผมก็มาฟังเสียงนะครับผมเดิมๆนะ เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะมาแต่งแบบ Paul Walker นะครับผมคือ นั่นแหละ <laughs> โทนน่าจะรู้อยู่ <coughs> เดี๋ยวแม่งเสียงไปแล้วเนี่ยโอเค ก็จะมาดูเอ่อ หน้าหน้ากันหน่อยนะครับผมผมก็จะหา เอ่อ ผมว่าอันนี้น่าจะเหมือนสุดนะครับผมจัด ก็มาดูต่อดีกว่านะว่าจะเป็นอะไรต่อนะครับ จะเป็นเอ่อ อันนี้ไม่ต้องใส่หรอกฝากระโปรงนะครับผมจะมาใส่เป็นทางด้านของเอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะจัด <laughs> มาดูท้ายนั่นดีกว่านะครับ ท้ายนี่จะเอาเป็น เอ่อ อันนี้อันดี อันนี้ก็ไม่เกือบเท่นะว่าเอานี้ดีกว่านะครับผม จัดเลยนะครับผมนะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ ลายนะครับผม มาดูกันนะครับผมลายนะ ก็ จะเป็นลายนะครับผม นะครับลายนะครับเฮ้ยเชียร์เกมค้าง ลายนะครับ นี่ครับผมลาย เดี๋ยวขออนุญาตหาลาย Supra นิดนึงนะครับผม นี่ครับผมลาย Toyota Supra นะ ก็จัดเลยนะครับผม ประมาณสามแสนหรือสามหมื่นครับผม ก็มาดูสีกันดีกว่า ขอเป็นสีส้มนะครับผมแต่ได้เหมือนเหมือนนะครับผม ซื้อปุ๊บเหมือนปั๊บเชื่อผมดิ นี่ไงโอ้โห เหมือนเป๊ะนะ เป๊ะเลย <laughs> เหมือนว่ะ อ่าฮะ ก็ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ สปอยเลอร์นะครับ เดี๋ยวผมหาสปอยเลอร์นิดนึงนะ ผมลืมนะครับ ผมลืมลืมนะครับ เดี๋ยวหาก่อน เอ่อ มันในตรงนี้ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวหาอันมันเหมือนนะครับ สปอยเลอร์นะครับ ก็จะเป็น อันดำๆใหญ่ๆนะครับ แต่เหมือนจะไม่มีอันดำๆให้ เพราะว่ามันจะลงสีไปแล้ว ก็งั้นก็หาอันที่คล้ายๆแล้วกัน อันไหนดีนะครับผม อืม เอ้ย ผมว่าอันนี้เหมือน เอ้ย ไม่วะ ผมว่าไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้เหมือนกว่านะ นี่นี่นี่ อ่า อันนี้นะครับผม ต่อมาผมก็จะแต่งเป็นภายนอกกันหน่อยนะครับ ผมอย่างเช่นโหลดเตี้ยอะไรอย่างงี้ ก็จะโหลดเตี้ยไปนะครับผม นี่ครับผม นะครับ แล้วก็โหลดเตี้ยไปอย่างนี้แหละนะครับผม เพราะว่าเท่านี้แหละโหลดเตี้ยนะครับ ก็เฟี้ยวฟ้าวกระดาวเจียวแล้วครับผม <laughs> เฟี้ยวฟ้าวแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ใส่อัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ กูลืมนะครับ ข้างๆ อันเรียกว่าข้างๆแล้วกันนิดนึงนะครับผม ให้มันพองๆลงมาหน่อยนะ ผมว่า เอ่อ ของ Paul Walker จะพองมานะครับ ผมเลยจะใส่มันพองๆมาหน่อยนะครับผม ให้มันหล่อๆหน่อยนะครับผม โอเค น่าจะเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเป็นยังไง แล้วก่อนจะไปดูดีขออนุญาตแต่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะรถ soft หน่อย <laughs> รถ soft power นิดนึงนะครับผมก็เทอร์โบนี่ก็ไม่ต้องใส่หรอกมั้งนะ ก็เออใช่มันใส่ให้แล้วนะครับเทอร์โบเดิมๆจากโรงงานมันก็มีให้แล้วนะครับฉันก็ผมใส่อย่างอื่นแทนนะครับ เอ่อเอาเป็นใส่เกียร์ดีไหม นี่ก็ไม่ค่อยต่างกันนะเกียร์เนี่ย อืม ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะใส่ไปอย่างนี้กันนะครับลด soft power นิดหน่อยนะครับผมลด soft power นิดหน่อยทำให้รถเนี่ยเสถียรขึ้นนะครับ แล้วก็เอาเป็นเอ่อ ลูกสูบแล้วกันนะใส่ลูกสูบ ให้แรงมาเยอะขึ้นนิดหน่อยอ่ะแค่นี้แหละผมแต่งแค่นี้แหละผมไม่อยากแต่งเยอะนะครับไม่อยากยุ่งเยอะเท่าไหร่ไปดูในเกมหน่อยดีกว่านะครับผม ก็มาฟังเสียงกันเลย เรามารู้ที่การแข่ง drag กันหน่อยดีกว่า รู้สึกว่าเอ่อภาพมันจะ bug นะครับไอการแข่ง drag เนี่ยนะครับผมคือ มัน bug เว้ยเออคือภาพมัน bug เนี่ยเห็นไหมมันเทาๆนะครับผมการแข่ง drag นั่นแหละ คือเอาตรงนะช่วงนี้ผมแต่งมาผมฟังแต่เสียงเครื่องอะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เน้นแรงเลยเน้นฟังเสียงเครื่องอย่างเดียวมันฟินหรือเปล่าแค่นั้นแหละเว้ยการแต่งรถของผมนะ ก็รถคันนี้ก็ ก็แรงใช้ได้เลยนะครับผมก็ เท่อย่างเดียวอะเอาไงเน้นเท่อะ